บ่ว่าจะสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีได้ยินเสียงผู้ข้าหรือว่าพร้อมทั้งลูกเต้าเหล่าหลาน นะสู่ในดวงจิตและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ ครับจงขอนิมนต์ท่านเร็วๆลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบท่าน ปู่ได้เข้ามาเว้ามาจา ได้มา จับหัวอย่างขมอมให้แก่ธนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดีจงขอนิมนต์ เอ เอยะยะ อิติตังสาตนัง เอ เราเรียกร้องห้องหาปู่ ขอให้จิตวิญญาณของปู่ก็ดีได้เข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดีหรือว่าอยู่ในเลือดเนื้อร่าง เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลา สิ่งใดที่บ่ดับบ่ดีก็ขอให้ปู่กำจัดปัดเป่าออกไปให้ผู้ข้าสวงผู้ข้าเศร้า ที่นี่ผู้ข้ามามื้อนี้ก็คือบ่ได้ขออิหยังนำมากมาย อยากมาขอโชคขอชัยปู่คือขอเลขขอเบอร์ ถ้าหากว่า ตัวใดมันสิออกลูกเต้าเหล่าหลานสิได้ไปกินไปอยากสิได้ไปยาบารมีของปู่ขาวก็ดี ที่ลูกเต้าเหล่าหลานเคยได้กินได้อยากย้อนปู่ มาหลายพอสมควรปู่ ที่นี่มามื้อนี้ก็คือขอให้มันตรงๆขอสามโตบนสองโตล่างเด้อปู่เด้อ นั่นล่ะแต่หมู่มึงมันก็ตรงแฮงโพดเพิ่นว่าซั่น โง่หลาย ดอกเพิ่นว่าซั่น อย่าสู่มาเว้าอย่าสู่มาห้ามเด้อ มื้อนี้มาหมางมา ว่างยังใดจะปรับเอาโลด เนาะครูบาอาจารย์ก็ดีกับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบ แวะเฮ็ดหยัง
3
3
0
<laughs> 3
ดูมือนะครับ
ดูมือด้วยค่ะพี่น้องดูมือนะคะเด้อ
สังเกตมือนะครับ สังเกตที่มือนะครับ ที่มือนะครับ
3
6
6อะไรนะดูมือนะครับผม
6
6 1
หืม
โอ้ย 5 1 บอก
6 6 6
6
6 6
0
60
3
3
3
603
เนี่ยมันอยู่นำกันได้ลูก
603 บอก
6
6
เฮ็ดปานใดก็บ่เข้าใจ
ยังว่าปึกอีหลีเนาะ
603โอ้ยอย่าสูนั่งซื่อๆหลาย
63
อืม
รอบนี้อย่าสุขึ้นไปสูงเด้อลูกเด้อ น่าขึ้นไปหม่องเก่าหั่น ขึ้นไปอยู่ระหว่างเคิงก็ลงมาเด้อ ลงมาย่างอ้อมเอา ย่างอ้อมให้มันได้3รอบเด้อ
อ้อมสาม
อ้อม03 บ่
สาธุ
<laughs> นี่มันเป็นนี่หยังอะลูกนะเป็นหยัง
เป็นศูนย์ที่นั่น
ศูนย์
6
หก
3
3
หูไว้นะ
063
603
หลานนี่ปู่ อาจจะหากว่าแม่ตาสงสารลูกเต้าเล่าหลานก็ให้ซอยคิดพิจารณา อาจจะสู่ให้เป็นปัญหาลูกเต้าเล่าหลานแปลบ่ได้อ่านบ่ออกปู่ คือมีแต่คนโง่ๆเด้
6 0 3
0
อืม
สาม
63
03มันขึ้นพร้อมกันเลย
<laughs>
มันง่ายๆไหมครับ
เดี๋ยวรอให้ปู่
อยากนอน
คอมเมนต์มาบอก
อืม
03อ๋อปู่นอนครับตอนนี้
ปูนอน
ไปเที่ยวมาเมื่อยบ่เขาไประบายมา
ปูนอนค่ะ
น่าจะกองสลากบ่
แต่กองสลากใครเห็นคลิปนี้เป็นครั้ง
เหมือนอย่างเราก็ดูเขาเห็น
นอน
แรกนะครับที่ปู่นอนแบบนี้นะครับ
ครั้งแรกที่ปู่นอนแบบนี้นะคะ FC เนาะ
ครั้งแรกเลยที่ปู่นอน
นอนสงสัยปู่จะ
ก็เหยียบแห้ง
นวดบ่
นวดให้กัน
โอ้
กลับเข้าร่างเข้าเลือดเนื้อร่างกายของผู้ขาเด้อปู่เด้ออย่าจุจับจุดึงผู้ขาไป
อืม อย่าเพิ่นไปแหน่
แม่น
นิมนต์ โอ้
ไม่พอสมควร ถ้าหากว่ามาดีก็คือได้ดีกลับไปเนาะถ้าหากว่ามาร้ายก็อาจที่ได้ รับคนที่บ่ดีกลับบ้านกลับเฮือน ที่นี่มามื้อนี้ผู้ข้าเองก็ได้มาเว้ามาขอ ลองขอกับปู่ ผู้ข้าเองก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองให้ปู่ ไปเว้าไปจากันอยู่บ้านอยู่เฮือนก็ได้เด้อที่นี่มือหน้ามือหลังปู่พิจารณาให้ผู้ข้าอย่าให้ก้าวเข้ามาในสถานที่หม่องนี้เด้ เบิ่งปู่
มานอนด้วย
อืม
30ครับ
สามมน
ของคน
เราลันอ่านบ่ได้แปลบ่ออกขอให้บอกผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงปู ตากายห่างอยู่ก็ได้กิน
สาธุ
ปูเห็นนั่นปูเขียนเลยเปิดเรียบร้อยแล้ว
นี่ผู้ข้าก็บ่สบายใจ อ้าวปูเว้าแบบนี้ผู้ข้าก็ยังมีการของอกของ
กันผมมาปัดปวดผมว่าน้ำกับเขาที่มาให้ ผมมาเห็นแต่จุดศูนย์
มีคนอยู่มากคนอยู่ดอก
ต้องมีคนมาก่อน
ไป
ที่นี่ยังสองตัวลางปู อย่าไป มันอกมันใจถึงขันว่าเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์ในปัว
สอง
20
วงกลมให้เรียบร้อย
อืม
2
5
5
2025
ลายมือ
2ตัว
ลายมือปู่ที่นั่นก็ปริศนาเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ข้างบน 013หรือ6
บอกมา เปิดใบไม้แล้วเนาะ
จ้า
ครับ
ไม่
เอาชัดๆนะคะปู
ที่นี่ลูกเต้าเราหลานก็ยังบ่เข้าอกเข้าใจได้ปัว อ่าน เพิ่นได้หูแจ้งเป็นจริง อย่าสู่ให้เป็นปัญหาอ่านบ่ได้แปลว่า
6 1 3
ยังสองตัวล่างปัว
2 6 2 5
ปูครับผ่านแค่นั้น
ลายมือปูนะคะ
สาธุ สาธุ เป็นแบบนี้หลายตัวนี้
ส่องได้หลายคนเฮ็ดหยังลงไปก็ให้ปู่นำดูแลคุ้มครองลูกเต้าเราหลานก็ดี ขอให้บุญญาบารมี ก็ตั้งตารอคอยกันหลายเนาะ
ค่ะ
อยากรู้ว่าปู่ให้ตัวใดมื้อนี้ก็คือสิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วล่ะ
ครับผม
บ่ต้องไปเล่นหลายบ่ต้องไปยายเด้อ
ค่ะ
ซื้อ613แล้วก็603เนี่ย1กับ0มันตัวเดียวกัน
ครับ
พอย่านน้ำลาย ถ้า1บ่มามันก็สิมา603นี่จ้ะ หรือ 613นะซื้อเอานี่แค่นี้เองโบราณ
ครับผม
คำที่เพิ่นบอกแล้วบอกอีกมั่นใจแห้งคือนี่ตัวนี้
ครับ
26
กันเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
25ก็แค่นี้ เลขบ่หลาย ตัวละ200 200 ว่าจะบอกให้ขึ้นสูงๆขึ้นไปหอดเครื่องกลางเด้อลูกเด้อนี่ก็ลงมา
เป็นอยู่ตามแบบนอนเลย
อยู่นี่เลข เล่นเอาเด้อ ระวังเลยล่ะ1กับ0ตัวเดียวกัน สื่อเลย
เตรียมตัดแล้ว
อืม